ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่เพราะว่าการขาดการฟังธรรมนะครับ การขาดการตรัสรู้อริยสัจสี่ มันก็เลยมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแล้วเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แล้วก็ไปจริงจังกับความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันก็เลยทุกข์นะครับ มีภพชาติอยู่ตลอดเวลาเลี้ยง ตัวตนเลี้ยงความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีการเกิดการ ตาย การเลี้ยง การดูแลนะครับ มันก็จะพ้นทุกข์ไม่ได้ และมันก็จะมีผู้ปกป้อง นะครับ ตัวตน สัตว์บุคคลเราเขา ซึ่งมันก็ ปกป้องไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกข์นี่มันเกิดภายใน ฉะนั้นการที่เรา ไม่มีความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ตามธรรมชาติ ตามธรรมดา ตามปกติ มันก็จะทำให้ทุกข์นั้นไม่เกิดขึ้น นะครับ ไม่เกิดภพชาติ ไม่เกิดปัญหา ไม่เกิดอุปสรรค ไม่เกิดเรื่อง เพราะว่าทุกเรื่องทุกอุปสรรค ทุกปัญหาก็เกิดจากความเป็น ตัวตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขาที่จะเอา จะได้ จะมี จะเป็นนะครับ จะรักโลภโกรธหลงนั่นเอง หรือว่าจะคิดพูดทำ หรือว่าจะสุขทุกข์ ดีใจเสียใจ พอใจไม่พอใจ ยินดียินร้าย ซึ่งก็เกิด จากการปรุงแต่งความเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา เกิดกิเลส เกิดกรรมวิบาก และผลของกรรมกิเลสวิบาก ก็คือความทุกข์ยาก ความเดือดร้อน ความวุ่นวาย ความสับสน นะครับ ฉะนั้นก็เลย เห็นตามความเป็นจริง เห็นโดยธรรมนะครับ ที่พระองค์ตรัสรู้ ก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่ เรื่องของความทุกข์ เรื่องของสมุทัย เรื่องของนิโรธมรรค การที่เราเห็นถูกนี่แหละ มันจะเป็นนิโรธ คือมันดับตัวตน ดับความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเราเขา แต่ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่มีสัมมามรรค มีองค์แปดเนี่ย มันก็จะเห็นไปตามสัญชาตญาณความเคยชิน ที่ถูกสอนโดยผู้มีกิเลสกรรมและวิบาก มีความเห็นผิด ก็จะสอนแต่เรื่องของตัณหา ตัณหาก็คือความมีตัวตน นะครับ มีสัตว์มีบุคคล มีเรามีเขา เป็นกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ในภพชาติ ปรุงแต่ง สุดท้ายก็เกิดแก่เจ็บตาย โศกเศร้าคร่ำครวญพิไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความผิดหวังพลัดพราก ประสบสิ่งที่รัก พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบสิ่งไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใด ได้สิ่งนั้นไม่ได้สิ่งนั้น เกิดดับเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาหมด ฉะนั้นก็เลย ไม่มีนะครับไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา มันก็จะเป็นนิโรธ มันก็จะเป็นสัมมามรรค นะครับเห็นชอบดำริชอบ เลี้ยงชอบเพียรชอบพูดจาชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบรู้ชอบหลุดพ้นชอบ นะครับก็ว่าง นะครับว่างจากการ มีภพชาติว่างจากราคะโทสะโมหะว่างจากวิบากกรรมว่างจากกิเลส เพราะว่าที่เรายังวุ่นวายกับกิเลสวิบากวุ่นวายกับ ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานะครับเพราะว่าเห็นว่ามันมี มันมีมันก็ยึดนะก็ยึดสิ่งที่มันมีมันเป็น แล้วก็ไปจริงจังกับสมมุติกับมายากับสัจจะนะครับที่เป็นสัจจะจอมปลอม ให้เราหลงไหล นะครับเลื่อนลอย เพ้อเจ้อ ไปกับชีวิตนะครับกับโลกกับสังคม พอสุดท้ายชีวิตมันก็ทุกข์นะครับทุกข์กับความเจริญและความเสื่อมความเกิดและความดับ ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนของสมมุติ นะครับความมีขึ้นมีลง ก็เลยเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนเล่าร้อนไปกับชีวิต เมื่อเห็นว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายไม่เกิดภพชาติไม่เกิดปรุงแต่ง ไม่เกิดกรรมในสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ไม่เกิดวิบากความสุขทุกข์ดีใจเสียใจยินดียินร้ายพอใจพอใจ ไม่เจอเกิด กรรมไม่คิด ไม่พูดไม่ทำให้เป็นทุจริตให้เป็นนิวรณ์ นะครับ ฉะนั้นการที่ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่แหละ มันก็เหมือนเราไม่มีโทษ ไม่ประมาทไม่เกิดความเสื่อมไม่มีโทษไม่มีทุกข์ไม่มีปัญหา แต่ถ้ายังเห็นเป็นสัตว์บุคคลมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอยู่ ยังจริงจังกับความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาอยู่ มันก็จะประมาทมันก็ขาดความละอายเกรงกลัวต่อบาปขาดสติสัมปชัญญะได้ง่ายขาดสติสมาธิปัญญาศรัทธาและความเพียร มันก็จะไป กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมานะครับไปเพลินพอใจอยากใคร่ ซึ่งมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หมดเลย นะครับมาจากความยึดมั่นถือมั่นมาจากความเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเราเขานี่แหละ ฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนความเห็นนะครับเห็นชอบดำริชอบ ก็เห็นว่ามันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันก็ไม่ก่อภพก่อชาตินะครับไม่เกิดการปรุงแต่งสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการก็ระงับไป ก็จะไม่ฟุ้งซ่านนะครับไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนไม่เร่าร้อน เพราะไม่เกิดทุจริตความเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน ความดำริไปในกามพยาบาทวิหิงสา มันก็จะออกจากการพยาบาทโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นการที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างอิสระสงบเย็น ก็ต้องไม่มีความเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขา ถ้ายังมีความเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขาอยู่ มันก็จะเอาอยู่จะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดัง อยากสะดวกสบายอยากมีความสุขความอิสระอยู่ ซึ่งในความอยากนี่แหละเกิดจากตัวตน นะครับตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา เพื่อเขาเพื่อเราของเขาของเราของใครของมัน มันก็จะมีแต่ทุกข์นะครับ เบียดเบียนกันในทางเดียวกัน หรือแย่งทางกัน หรือว่าทางใครทางมัน ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา ไม่เมื่อไม่มีมันก็ไม่เป็นนะครับ ไม่ใช่ มันก็จะไม่จดจ่อจดจ้อง คอยเพ่งโทษจับผิดหาเรื่องหาราว เพราะรักโลภโกรธหลง เพราะความอิจฉาริษยาหึงหวง เพราะความยินดียินร้าย เพราะความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ของเราของเขา ฉะนั้น ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา นั่นแหละดีปลอดภัยปลอดโปร่ง และเบาโล่งสบาย ไม่ต้องคอยห่วงหวง ไม่ต้องคอยหึงหวง ไม่ต้องคอยภาวะพะวง นะครับ ไม่มีโทษ ไม่มีทุกข์นะครับ ไม่มีความเร่าร้อน เดือดร้อน วุ่นวาย ไม่ต้องโศกเศร้าคร่ำครวญ นะครับ ฉะนั้น ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา ก็จะไม่มีทุกข์ ไม่มีตัณหา มันไม่มีปัญหานั่นเอง มันไม่ต้องใช้กรรม ใช้เวร ใช้วิบาก นะครับ เพราะว่า ความไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานี่มันว่าง นะครับ มันว่าง มันสว่างสงบเย็น มันไม่ต้องคอยปรุงแต่ง นะครับ ไม่ต้องคอยคิดอยู่พูดอยู่ทำอยู่ ไม่ต้องคอยห่วงหวงนะครับ ไม่ต้องคอยหาคอยรักษาคอยดูแล ไม่ต้องคอยเวลาพลัดพรากสูญเสีย นะครับ ไม่ต้องคอยจากคอยเจอคอยลาคอยมีคอยเป็น ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาอยู่แล้ว มันก็ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น มันก็ปล่อยวางในตัวมันเอง มันก็ไม่ก่อตัวนะครับ ไม่ก่อโทษ ไม่ก่อเวร ไม่ก่อภัย ไม่ก่อภพชาติ ไม่มีตัวตน สัตว์บุคคลเราเขานะครับ มันก็ว่างนั่นแหละ มันว่าง มันก็วาง มันก็ไม่วุ่นวาย มันก็สว่างสงบ นะครับ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่มืดมน ฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา มันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลาย ในสังขารทั้งหลายที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ธรรมที่เป็นอนัตตาสิ่งที่เกิดดับ สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย สมมติ นะครับ เมื่อไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาก็จะไม่มีการยึดมั่นถือมั่นหมดความเพลินพอใจอยากใคร่ แม้กระทั่งนิพพาน นะครับ เรื่องโลก กามภพพรหมจรรย์ต่างๆนี่ก็ สงบหยุดการแสวงหา นะครับ กามภพพรหมจรรย์หยุดการ มีการเป็นหยุดการเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าทั้งยังมีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานี่มันมีตัณหา มันมีความเพลินพอใจอยากใคร่ มันมีเหตุให้เกิดทุกข์ นะครับ มันก็จะทุกข์อยู่โดยปริยาย ฉะนั้นอยู่โดยที่ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา มันก็จะว่าง นะครับ เป็นนิโรธ เป็น วิมุตติ เป็นสุญญตา นะครับ เป็นความไม่ติดข้อง นะเป็นความไม่ติดขัด เป็นความไม่ต้องจมแช่สารวนหมกมุ่นตอกย้ำซ้ำเติมแต่เรื่องเดิมๆ ฉะนั้นก็เลยไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานะครับก็ไม่มีอะไรให้ต้องเสีย ไม่มีอะไรต้องสูญต้องสลาย ไม่มีอะไรต้องเป็นทุกข์เป็นพิษเป็นเวรเป็นภัยเป็นพิษ นะครับ ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานั่นแหละจึงจะจบยุติธรรม ไม่อคติ นะครับไม่เสียประโยชน์ นะครับไม่เสื่อมไม่เสื่อมทรามไม่เสื่อมแต่ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาในธาตุในขันธ์ในอายตนะนี่แหละในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานะครับ